จังหวัดลพบุรีค่ะมอบชุดลูกเสือและเนตรนารีให้แก่นักเรียนที่ยากจนและขาดแคลนทุนทรัพย์ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ที่หอประชุมโรงเรียนเมืองใหม่ชลอราชรังสฤษฎิ์อำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนางสุวจีสิริปัญโยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีผู้แทนจากคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลพบุรีและผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่งร่วมมอบชุดลูกเสือและเนตรนารีให้แก่นักเรียนที่ยากจนและขาดแคลนทุนทรัพย์ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีจำนวน เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ชุดทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยอีกทั้งยังมีจุดมุ่งหมายให้